สวัสดีค่ะคุณผู้ดู
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
พบกับดิฉันรุ้งไพลินโอภาสสันติสุขค่ะ
และพบกับดิฉันอาดิลาอาดัมค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูการทดลองที่ง่ายแสนง่ายนั่นก็คือ
การทดลองแม่เหล็กไฟฟ้า อุปกรณ์นะมาหากันง่ายๆในชีวิตประจำวัน ชื่อการทดลองดูเหมือนยากแต่มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด อุปกรณ์นั้นมันจะมีอะไรบ้างนะ
และจะมีวิธีการทำอย่างไรได้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันจันจิรา ทองดีแท้ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้กันค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นลวดทองแดงค่ะ อย่างที่สองนะคะก็จะเป็นตะปูค่ะ อย่างที่สามก็จะเป็นถ่านขนาดใหญ่ค่ะ อย่างที่สี่นะคะก็จะเป็นเศษเหล็กค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือถุงมือผ้าค่ะ ถ้าเราหาถุงมือผ้าในบ้านไม่ได้นะคะ เราสามารถใช้เป็นผ้าแทนได้ค่ะ เพื่อป้องกันการอันตรายค่ะ แล้วก็ขั้นต่อไปนะคะเราก็จะไปดูการทดลองกันได้เลยค่ะ ไปกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงการทดลองค่ะกับดิฉันรัตนากรนาคีศักดิ์ค่ะ
ดิฉันแสงเดือน การพงษ์ศรีค่ะ เรามาดูวิธีการทำทดลองกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกนะคะ
เราจะใช้ลวดนะคะ พันรอบตะปูค่ะ ให้เป็นเกลียวนะคะ เหมือนอ่าตัวน็อตค่ะ พันให้แน่นๆนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมาก
อย่าลืมเหลือลวดปลายทั้งสองข้างไว้ด้วยนะคะ จากนั้นดัดลวดเป็นห่วงทั้งสองข้างเพื่อนำมาติดกับถ่านไฟฉาย
ระหว่างทำการทดลองนี้ถ่านไฟฉายจะมีความร้อนสูง ดังนั้นอย่าลืมให้ผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ
ต่อไปนะคะเราจะนำตะปูที่ติดกับถ่านไฟฉายมาบริเวณเศษเหล็กค่ะ และเมื่อนำทองแดงออกจากถ่านไฟฉายนะคะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทดลองเรื่องแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ
ค่ะงั้นขั้นตอนต่อไปเราก็ไปดูสรุปกันเลยค่ะ ไปเลย
ว้าว เป็นยังไงกันบ้างคะ เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าตะปูเหล็กก็สามารถกลายเป็นแม่เหล็กได้นะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน อยากจะให้คุณลุงไพลินนะคะ สรุปนิดนึงเกี่ยวกับการทดลองครั้งนี้ค่ะ
เพราะว่านะคะกระแสไฟฟ้านะคะ มันก็จะไหลผ่านลวดทองแดงเข้าไปยังในตะปูนะคะ ก็จะทำให้เกิดแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ แต่เมื่อเราถอดออกนะคะ กระแสไฟฟ้าก็ยังคงอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะน้อยลงไม่เท่ากับตอนที่เราใส่ถ่านเข้าไปในลวดแม่เหล็กนะคะ
อืมเป็นแบบนี้นี่เองนะคะก็เพราะว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้ไหลผ่านลวดทองแดงนั่นเองค่ะโอ้เป็นการทดลองที่สามารถทำได้ด้วยตัวเองง่ายมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เหมาะกับในช่วงนี้มากเลยนะคะ คือในยุคโควิดค่ะ เราอาจจะหาการทดลองเล็กๆน้อยๆเข้าไปในในรายวิชาของเราที่เรากำลังเรียนได้อยู่นะคะ
ค่ะแล้วก็ใครกักตัวอยู่นะคะแล้วอยู่บ้านเบื่อๆนะคะก็สามารถทำการทดลองนี้ได้ง่ายๆเลยนะคะด้วยตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย